ผมเนี่ยมันมันเรียนศิลปะมา ปกติงานหลักผมก็เขียนรูปเขียนอะไรเงี้ย แต่นี่ไอ้ไอ้หนังสือนี่มัน มันเป็นของชอบอะนะแต่แต่ไหนแต่ไรเราก็รู้การเขียนหนังสือในประเทศไทยนี่มันทำให้คนอยู่ยาก นะ มันก็เลยไม่มีใครมา เอาเป็นเอาตายที่จะทำเป็นอาชีพอะ เพราะนั้นก็ทำแล้วผมก็เจอไอ้ศิลปินพื้นบ้านที่มีอัจฉริยภาพการแต่งอะไรเนี่ยอยู่ไม่น้อยแต่ก็ไม่มีโอกาส ทำเป็นรูปเล่มมาเผยแพร่ เดี๋ยวอย่าว่าศิลปินทางล้านนาเลยแม้กระทั่งศิลปินไอ้กวีไทยทั่วไปเนี่ยกว่าจะเขียนออกมาได้สักเล่มก็แทบกระอักเลือดแล้ว ใช่ไหมเพราะวงการหนังสือนี่เราก็รู้ว่ามัน มันทรหดมาก นะแล้ว มีใครไปวิจัยว่าคนไทยอ่านหนังสือปีละสี่บรรทัดอ่ะ <laughs> นะ
อาจารย์อยากให้คนรุ่นใหม่มาอ่านหนังสือไหมฮะเป็นกวี
คือคือคือความล้มเหลวอันนี้นะมันมันเป็นปัญหาของสังคมแน่นอน แล้ว มันคงไม่มีใครคนใดคนหนึ่งมาแก้ไขตรงนี้ได้หรอกแต่มันอยู่ว่าใคร มีมีหน้าที่ตรงไหนก็ต้องมาว่ากันอีกทีผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก ผมคิดว่าหนังสือสามเล่มนี้มันก็เป็นการจุดประกายอะไร ขึ้นมา หรือพูดอย่างภาษาทุกวันนี้ผมว่ามันเป็นคาร์บอมในวงการภาษาศาสตร์ ในสามเล่มนี้ <laughs> ต้องทำให้คนมาฉุกคิดอะว่าจะทำยังไงกับภาษาถิ่นมันไม่ใช่เฉพาะคำเมืองนะ ภาษา